ยำแหลกอนิเมะขอนำเสนอ Q and A ในที่สุดช่องของเราก็เดินทางมาถึง หนึ่งหมื่น sub สักทีปอปเปอร์สี่รอเชื่ออะไร มึงบอกใครให้คนพากย์บอกตัวเองนี่แหละ และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง ผมเลยทำคลิป Q and A ขึ้นมา ซึ่งผมก็ได้โพสต์ให้ถามคำถามไปเมื่อ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วันก่อนแล้วนะครับ และก่อนจะเข้าสู่ช่วงตอบคำถาม ผมก็ต้องขอบอกก่อนว่า ถ้าคำถามไหนที่มันซ้ำผมจะข้ามเลยนะครับ หรือถ้าผมไม่เข้าใจคำถามผมจะข้ามเหมือนกันนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับคำถามแรก สนุกมากครับ พี่เรียนอยู่หรือเปล่า ผมเคยเรียนครับ พี่รู้จักกับช่องอะไรบ้าง เอิมผมรู้จักกับท่านอนิเรฮะ แล้วก็ท่านอื่นๆที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ เพราะไม่มีนามให้เอ่ยฮะ พี่ชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ เรียนอยู่หรือเปล่าครับ อืม ผมชื่อ BRStory ฮะ อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ครับผม พี่ทำรายได้ใน YouTube กี่บาท เออ ผมต้องขอบอกก่อนว่าการทำ YouTube เนี่ยมันเป็นการทำรายได้ที่ไม่แน่นอนนะครับ ถ้ามีคนดูเยอะก็ได้เยอะ ถ้ามีคนดูน้อยก็ได้น้อย เมื่อไหร่นาย พี่ปิดคลิปตอนนี้เลยได้ไหม เอิมผมขอข้ามแล้วกันนะ ผมไม่เข้าใจความหมาย พี่ชอบมีแฟนไหม ครับ ผมชอบครับ ผมชอบมีแฟนครับ เพราะแอร์ที่บ้านผมมันแพง เหตุผลที่ทำ YouTube คืออะไร ก็ นั่นแหละฮะหยอกหยอกหยอกล้อเล่น จริงๆ ผมทำเอามันอย่างเดียวนะทำเรื่องที่เกี่ยวกับดิจิมอนหน่อยครับ ได้ฮะ ถ้าพี่ไม่ทำ spoil พี่จะทำอะไร เอิมผมก็ว่าจะเล่นเกมไม่ก็ cast เกมฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าเนี่ยสิ พี่เริ่มสนใจทำ spoil อนิเมะได้ยังไง และพี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการทำคลิปครับ เออ อันนี้ผมก็ต้องขอตอบเป็นข้อๆนะครับ ข้อแรกเลย ผมเริ่มสนใจอยากทำ spoil ได้ยังไง ผมต้องขอบอกก่อนว่า ผมเป็นพวกที่ติดพวกอนิเมะมังงะเอามากๆเลยนะเรียกได้ว่าถ้าขาดพวกนี้ไปผมอาจจะตายได้เลย และด้วยความที่ว่าหายใจเข้าเป็นอนิเมะหายใจออกก็อนิเมะ เอาไปคุยกับใครแม่งก็เสือกไม่รู้เรื่องสักคน เพราะผมชอบดูแต่เรื่องเก่าๆเป็นหลัก แต่ก็มีดูเรื่องใหม่บ้างนะเลยต้องมาระบายลงใน YouTube เนี่ยแหละฮะ ข้อ สอง ใช้เวลานานแค่ไหนในการทำคลิป ผมใช้เวลาในการเขียนบทพูดประมาณ สี่ห้า วันครับ แล้วก็พากย์หนึ่งวัน ตัดคลิปอีกประมาณ สามสี่ วันครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเรื่องที่ผมทำอ่ะมันเยอะหรือเปล่า อย่างเช่น Black Clover เนี่ยผมก็ต้องใช้เวลาโคตรนานในการทำครับพี่มีแฟนไหมเอิมแฟนเนี่ยหมายถึง fan art ใช่ไหมครับ ไม่มีครับ ใครก็ได้ช่วยวาดให้ผมหน่อย หรือแฟนที่หมายถึงพัดลมครับ อันนี้ผมมีหลายตัวเลย หรือว่าแฟนที่เป็นตัวเป็นตนครับอันนี้ผมไม่มี เศร้าเลยกู พี่คิดว่าโยสุกะโนโซระกับคิดเอ็กซิสอันไหนสนุกกว่ากัน ฮ่าฮ่าฮ่าส่วนตัวผมชอบคิดเอ็กซิสนะจบแบบฮาเร็ม แถมจูบกันทั้งเรื่องด้วย ซึ่งผมเป็นคนที่ชอบจูบมากเลยนะ พี่ครับผมหล่อหรือเปล่า น้องหล่อมากเลยครับ น้องเป็นหนึ่งในผู้ชายนับล้านที่หล่อมากๆเลยครับ พี่ชอบอนิเมะเรื่องไหนมากที่สุด หนึ่งเดียวในใจผมเลยครับ ก็เรื่องนี้แคปเปียเน่ศึกฮาเร็มตบเกียนเทพหนึ่งหมื่น sub พี่จะเปิดหน้าไหมครับ ผมก็เปิดอยู่นี่ครับ พี่อยากมีแฟนไหม ก็ต้องอยากมีอยู่แล้วสิครับ เมื่อไหร่พี่จะทำ Q and A เออ ผมก็ทำอยู่นี่ไงครับ คิดว่าเสียงพี่เหมือนใครครับ ผมคิดว่าน่าจะคล้ายกับท่านอนิเรนะครับ ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอกับคนที่เสียงคล้ายกันมากขนาดนี้ พี่รักคนดูไหม ผมรักคนดูทุกคนเสมอครับผม จะมาพากย์กับอนิเรอีกไหมครับ จะพากย์ร่วมกันอีกแน่นอนครับผม แต่ผมต้องรอให้ทางท่านอนิเรว่างก่อนนะครับ เพราะคิวงานแกนี่โคตรแน่นเอี๊ยะเลย จะมีเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้วไหมครับ มีแน่นอนครับ แต่คงต้องรอให้เรื่องนี้จบก่อนนะครับ ผมถึงจะทำ จุดเริ่มต้นของการ spoil อนิเมะคืออะไร อันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับ และแรงบันดาลใจในการ spoil คือใคร เออหลักๆก็จะมีคุณเจมส์ เจ ซี บี ครับแล้วก็พี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์แล้วก็จะมีท่านอนิเรเนี่ยนะครับพี่อายุเท่าไหร่ผมตอบไปแล้วนะพี่ชื่ออะไรผมตอบไปแล้วนะชอบสัตว์อะไรผมชอบจิ้งจอกกับกระต่ายครับพี่กลัวผีไหม คนอย่างผมเนอะก็ต้องกลัวสิครับพี่หอหีบดอกจันใหญ่กี่เซนเปิดดูแป๊บ ก็พอตัวทำไรวัยรุ่นก็ทำคลิปไงครับเมื่อไหร่จะ spoil อนิเมะต่างโลกเพิ่มไม่นานเกินรอแน่นอนครับพี่เป็นคนน้องของอนิเรสตูดิโอใช่ไหมครับเอ่อเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสามสิบแปดล้านปีก่อนนะครับผมตอนที่ผมได้เจอกับท่านอนิเรครั้งแรกในเกมที่ขึ้นต้นด้วยคอมและลงท้ายด้วยโลพวกเราได้ก่อตั้งหน่วย Speed Light Force ขึ้นมาโดยมีสมาชิกในหน่วยกันแค่สองคนจนตอนนี้ก็ยังมีกันแค่สองคนอยู่เหมือนเดิมจนเวลาผ่านมาสามสิบแปดล้านปีพวกเราเลยได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันครับโอ้อันนี้มาเป็นข้อเลยอันนี้มาเยอะอันนี้มาเยอะมากผมมีคำถามห้าข้อครับพี่มีแรงบันดาลใจอะไรถึงมาทำ YouTube ครับอันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับพี่ชอบอนิเมะเรื่องอะไรครับอันนี้ผมก็ตอบไปแล้วนะครับพี่ชอบวิชาอะไรครับผมชอบวิชาไสยศาสตร์ครับผมจะได้ไปต่างโลกพี่ชอบอาหารอะไรครับผมชอบแกงกะหรี่ครับยิ่งเผ็ดยิ่งดีเลยพี่จะ spoil อนิเมะไปเรื่อยๆใช่ไหมครับตราบใดที่ผมยังมีแรงทำนะผมก็จะ spoil ไปเรื่อยๆครับผมอยากให้พี่พากย์นรกและเกาให้เยอะที่สุดได้ไหมฮะได้ครับพี่ชื่ออะไรผมตอบไปแล้วนะครับพี่ spoil อนิเมะแนวฮาเร็มบ่อยๆนะพี่เอิมได้ครับผมปรอตอนพี่พากย์เจ็บคอไหมฮะคนพิมพ์เป็นผู้หญิงอย่าด่ากูนะกูตกไทยตอนพากย์ก็เจ็บคอเหมือนกันครับเพราะงั้นถึงต้องเตรียมน้ำดื่มเวลาจะพากย์น้ำเปล่านะเผื่อมีคนถามว่าเป็นน้ำผลไม้หรือเป็นน้ำโค้กอีกทำไมพี่ถึงทำ YouTube เพราะอะไรอันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับถ้าถึง ห้าแสน sub พี่จะทำอะไรถ้าถึง ห้าแสน sub เนี่ยผมกล่าวว่าจะทำพวกของที่ระลึกแจกคนดูครับเป็นเสื้อ limited อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ไม่รู้ว่าคนดูอยากจะได้หรือเปล่าแล้วทำไมพี่ถึงมา spoil อนิเมะอันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับพี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับผมเป็นผู้ชายครับแล้วถ้าพี่เป็นผู้หญิงพี่จะชอบผู้ชายแบบไหนครับตอบผมด้วยสรุปคืออยากจะให้ผมเป็นผู้หญิงเหรอครับถ้าผมเป็นผู้หญิงผมคงชอบผู้ชายที่มานั่งดูอนิเมะด้วยกันทุกครั้งแหละครับไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยเล่นเกมด้วยกันด้วยต้องเริ่มพากย์สนุกแบบพี่ยังไงเหรอครับผมอยากจะลองพากย์อนิเมะแบบพี่บ้างอืมอันนี้ผมก็ขอแนะนำว่าให้ลองศึกษาจากช่องผมแล้วก็ช่องอื่นๆดูนะครับว่าเวลาพากย์เขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะอ่าแล้วก็ลองเอามาปรับใช้สร้างเป็น character ของตัวเองขึ้นมานะครับผมอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ต้องเจอแน่นอนครับแนวทางของตัวเอง spoil เกรดให้หน่อยครับเกรดออฟบาบิโลนหรือว่าเกรดอีเซไคครับได้ครับผมเคยคิดจะทำคอนเทนต์อย่างอื่นนอกจาก spoil หรือเปล่าเช่นข่าวประจำสัปดาห์เดือนซีซั่นเอาจริงๆผมเคยทำคลิปแนะนำอนิเมะแนวต่างๆอยู่นะครับแต่ว่าผลตอบรับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่เท่า spoil เลยผมก็เลยไม่ทำต่อฮะแต่ว่าถ้าคนดูขอมาเยอะๆผมอาจจะทำก็ได้ขึ้นภาพโลลี่ให้หน่อยได้เลยครับจัดไปน้องโดนัทพี่เคยทำอะไรที่อยากจะกลับไปฆ่าตัวเองไหมครับอืมมีหลายอย่างเลยครับถ้าให้เล่าให้ฟังมันคงไม่จบแค่สามสิบชั่วโมงแน่นอนพี่มีกำลังใจในการทำ YouTube จากอะไรอันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับแต่ผมก็จะตอบอีกรอบละกันจากครอบครัวแล้วก็คนดูไงครับยิ่งถ้าคนดูคอมเมนต์เยอะๆยิ่งมีกำลังใจมากขึ้นครับพี่อายุเท่าไหร่อันนี้ผมตอบไปแล้วนะครับทำไมพี่โคตรหล่อเท่แน่นอนอยู่แล้วครับผมหล่ออยู่แล้วพี่เปลี่ยนชื่อช่องหรอหรือช่องใหม่คือผมคุ้นคุ้นเสียงพี่เสียงผมอาจจะคล้ายกับท่านอนิเรก็ได้นะครับพี่ผมอยากให้พี่ spoil ห้าแฝดครับไม่มีอะไรจะถามแล้วได้เลยครับผมถ้าผู้ติดตามครบ หนึ่งแสน sub พี่จะเปิดหน้าไหมครับเอิม สักหนึ่งล้าน sub ผมอาจจะเปิดหน้าก็ได้นะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Q&A ครั้งแรกฉลอง หมื่น sub ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะทั้งผู้ที่ติดตามผมมาตั้งแต่หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย หรือคนที่เพิ่งมาติดตามผมกันด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านติดตามผมต่อไปและพุ่งไปสู่ หนึ่งแสน sub ด้วยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ